วันนี้มีเมนูง่ายๆครับง่ายมากเลยทีเดียว แต่ว่าอาจจะใช้เวลาทำนานนิดหนึ่ง สวัสดีครับลุงน้ำทำครัวกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทานกันได้อร่อยๆและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆมาแบ่งปันให้กันครับ วันนี้มีเมนูง่ายๆครับง่ายมากเลยทีเดียวแต่ว่าอาจจะใช้เวลาทำนานนิดหนึ่ง เคยทานไหมครับแบบพวกหมูหวานหรืออะไรพวกนี้นะครับซึ่งเป็นอาหารแห้งๆเก็บไว้ได้นานๆวันนี้เราลองมาทำกับปลาดูนะครับแต่ว่าอาจจะต้องใช้เวลานิดหนึ่ง สักครู่กลับมาครับ สำหรับเมนูวันนี้นะครับก็เป็นเมนูง่ายๆอย่างที่บอกไว้นะครับแล้วก็สามารถที่จะเก็บไว้ได้นานๆด้วยพกไปไหนก็ได้แบบว่าไม่ต้องห่วงเรื่องอาหารจะเสียนะครับเพราะว่ามันจะเป็นเมนูแบบแห้งๆก็ประเภทจะทานเป็นอาหารหลักหรือจะเอามาทานเป็นอาหารทานเล่นก็ได้นะครับ เมนูที่บอกไว้ก็คือเมนูปลาหวานนั่นเอง ก็เดี๋ยวลองทำกันดูนะครับเมนูง่ายๆเลยทีเดียวก่อนจะไปสาระเมนูอาหารทำกันง่ายๆแล้วก็ทิปดีๆอย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อวันหน้ามีคลิปใหม่ๆจะได้เตือนกันด้วย เรามาเริ่มดูองค์ประกอบของเมนูปลาหวานกันเลยครับ อย่างแรกเลยครับเนื้อปลาครับตอนนี้ใช้เป็นเนื้อปลานิลแล้วกันนะครับก็กลัวจะน้อยไปก็เลยเอามาสัก2ตัวนะครับล้างทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วแล่แล้วก็เอาก้างออกจนหมดเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะได้ใช้แต่เนื้อล้วนๆเลยทีเดียว เรามาดูองค์ประกอบต่อไปครับ ในส่วนนี้นะครับก็จะเป็นส่วนที่เราจะมาทำน้ำที่จะหมักเนื้อปลานะครับเพื่อที่ให้ปลามีรสชาติทั้งหวานและก็ทั้งเค็มไปด้วยกันนะครับพร้อมๆกันเลยก็มีแค่นี้เองครับก็เดี๋ยวเราจะทำพูดง่ายๆก็จะทำน้ำเชื่อมนั่นเองครับก็มีน้ำประมาณสัก1ถ้วยนะครับน้ำตาลสักประมาณ2ช้อนโต๊ะแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะได้มีความหวานหน่อย มีน้ำปลานะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะเพื่อที่จะเพิ่มความเค็มเข้าไปแล้วก็มีตัวงาขาวนะครับเพื่อที่ว่าโรยทำให้เนื้อปลามันมีความอร่อยอร่อยยิ่งขึ้นเวลาทานนะครับ องค์ประกอบทั้งหลายก็มีแค่นี้เองนะครับเพราะนั้นทุกอย่างพร้อมเรียบร้อยแล้วเรามาเริ่มเตรียมทำตัวน้ำเชื่อมกันก่อนเลยครับ พอน้ำเริ่มอุ่นๆนะครับก็เคี่ยวน้ำตาลได้เลยครับ เดี๋ยวรอให้น้ำตาลละลายสักครู่ครับแล้วก็จะเติมน้ำปลากัน พอน้ำตาลเริ่มละลายผมว่าก็เติมน้ำปลาได้เลย ไม่ได้ใช้ไฟแรงมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาปลาแช่ในนี้อีกทีหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อยากจะให้มันเย็นเร็วๆเช่นกันเพราะฉะนั้นพอเสร็จเรียบร้อยทุกอย่างละลายเรียบร้อยก็ปิดไฟได้เลยครับทิ้งให้มันเย็นสักครู่หนึ่ง ในระหว่างนี้เดี๋ยวเรามาทำเนื้อปลากันครับ สำหรับเนื้อปลาครับเดี๋ยวเราจะมาแล่เป็นชิ้นๆแบบขนาดพอคำแล้วกันก็แล้วแต่ความชอบนะครับเล็กใหญ่แค่ไหนก็อาจจะไม่ต้องบางมากเพราะว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแล้วมันก็จะหดอีกนะครับงั้นเรามาแล่เนื้อปลากันครับ พอเราแล่ปลาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ตอนนี้รอให้ตัวน้ำเชื่อมมันเย็นลงนะครับน้ำเชื่อมที่เราทำไว้เมื่อกี้แต่ถ้าว่ายังเย็นไม่ทันใจนะครับเราก็กะว่าเอาชามมานะครับอันนี้มีเป็นกระทะแล้วกันนะครับแล้วก็เอาน้ำเชื่อมแช่ไว้เลยครับอย่างน้อยๆก็จะช่วยทำให้มันเย็นเร็วขึ้นนะครับเพราะเราไม่อยากที่จะใช้น้ำเชื่อมที่มันมีความร้อนไปหมักปลานะครับเพราะว่าเดี๋ยวความร้อนมันจะทำให้เนื้อปลามันสุกแล้วก็พอเนื้อปลาสุกมันก็จะไม่รับรสอะไรซึมเข้าไปในเนื้อเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นตอนเราแช่เนื้อเราก็ควรจะแช่ด้วยความเย็นไม่ควรแช่ด้วยความร้อนนะครับ สำหรับเนื้อปลาที่เราหั่นเมื่อกี้นะครับก็เป็นชิ้นบางๆอย่างที่บอกไว้ขนาดพอคำก็ไม่ต้องเล็กมากเพราะว่าเดี๋ยวเราไปตากมันจะเล็กลงไปอีกนะครับเห็นได้เรียบร้อยแล้วสำหรับ2ตัว ได้เนื้อไม่น้อยเลยทีเดียวก็ได้เวลาเอาน้ำเชื่อมมาหมักกันครับ ตอนนี้ก็ดูเป็นเหมือนปลาแช่อิ่มไปเลย <laughs> ทีนี้เคล็ดลับอย่างหนึ่งนะครับก็คือว่าถ้าจะให้ตัวเนื้อปลานี่มันมีรสชาติเยอะๆหรือว่ารสชาติที่เข้าไปจริงๆเพราะฉะนั้นการหมักก็ต้องใช้เวลานิดหนึ่งนะครับจากตรงนี้ผมก็คิดว่าเดี๋ยวเราจะต้องทิ้งไว้ประมาณสัก1คืนเลยแล้วกันก็เอาเตรียม ถ้าใครมีพลาสติกแรปก็แรปไปนะครับไม่มีพลาสติกแรปก็เอาจานปิดไว้แบบนี้ก็ได้เดี๋ยวเราเอาไปเข้าในตู้เย็นทิ้งไว้สักคืนหนึ่งครับแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เราค่อยเอาปลาออกมาตากกันครับ ผ่านไป1คืนเรียบร้อยแล้วครับเราก็จัดการเอาปลาที่หมักไว้เมื่อคืนนี้ออกมาจากตู้เย็นได้เลย สภาพก็ว่าจากสีเนื้อปลาแล้วความหวานของน้ำเชื่อมของเราน่าจะเข้าไปอยู่ในตัวปลาพอสมควรนะครับงั้นตอนนี้ก็ถึงเวลาเอาปลาออกมาขั้นตอนต่อไปก็ต้องเอามาตากแห้งก่อนครับก็จัดการเอาปลาออกมาได้เลยแล้วก็ซับให้แห้งนะครับ หลังจากที่เราได้เนื้อปลาที่ซับพอหมาดๆเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาวางในตะแกรงครับเตรียมใส่ตะแกรงได้เลย ก่อนใส่ตะแกรงเราก็จัดการ วาง กระดาษมันไว้ก่อน แล้วก็จัดการ เรียงปลาครับ เราก็ได้เนื้อปลาที่เอาออกมาเรียงกันเรียบร้อยแล้วนะครับพร้อมที่จะไปตากนี้เราก็สามารถที่จะเอาไปตากแดดก็ได้นะครับแต่ถ้าหากว่าไม่ได้มีแดดหรือว่ามันเป็นวันครึ้มเราก็สามารถที่จะใช้ตู้ที่เขาเรียกว่าตู้อบแห้งได้เหมือนกันนะครับแต่ก่อนจะเข้าตู้อบแห้งเพิ่มรสชาติอีกนิดนึงเรามาโรยงาขาวกันครับ เอาทั่วๆเลยเสร็จเรียบร้อยครับเตรียมพร้อมที่จะเอาเข้าตู้อบแห้งได้เลย สำหรับการเอาเข้าตู้อบแห้งนะครับผมก็กะว่าจะเปิดความร้อนที่สูงที่สุดเลยเท่าที่ตู้จะมีเนื่องจากเนื้อปลามันไม่ได้เป็นเนื้อปลาที่หนามากก็เข้าประมาณสัก ชั่วโมงเดียวก็น่าจะพอ หลังจากที่ตากปลาในตู้อบมาเรียบร้อยแล้วครับก็ใช้เวลาประมาณสักเกือบ2 ชั่วโมงเลยทีเดียวเพราะว่าตอนแรกนึกว่าจะใส่ประมาณชั่วโมงเดียวแต่ปลามันไม่ค่อยแห้งนะครับพอปลาขึ้นมาดูแล้วก็ยังรู้สึกว่ายังไม่แห้งพอนะครับตอนนี้2 ชั่วโมงก็ทำให้แห้งดีขึ้นแม้ว่าจะอาจจะไม่แห้งแบบชนิดที่แห้งจนแข็งครับแต่ว่าผมว่าเนื้อประมาณนี้กำลังดีนะครับเมื่อไม่เสียเวลานะครับก็ทอดปลากันได้เลย ก็คงปล่อยทอดไปเรื่อยๆครับด้วยไฟอ่อนๆก็คิดว่าประมาณสัก20 นาทีน่าจะโอเคเดี๋ยวลองดูครับ ตอนนี้เราทอดปลามาได้ประมาณสักเกือบ15 นาทีนะครับตัวเนื้อปลาใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ได้ใช้ไฟแรงมากเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ อยากได้ปลาประเภทแบบว่าปลาทอดกรอบนะครับก็น่าจะประมาณนี้เนื้อปลาก็จะยังจะนุ่มๆเหนียวๆอยู่นะครับผมว่าประมาณนี้ก็น่าจะได้แล้วล่ะ นะ ดูเนื้อปลาก็ค่อนข้างจะเหมือนกับพวก เนื้อหวานอะไรพวกนี้นะครับ สีของเนื้อปลาจะดำๆนิดนึงนะครับเพราะว่ามันมีน้ำตาลอยู่ในนี้งั้นก็เราจะปล่อยให้มันเย็นและหลังจากนั้นทุกอย่างก็เรียบร้อยนะครับสำหรับเนื้อปลาหวานของเราก็เป็นเนื้อไม่อยากจับเลยเดี๋ยวมันร้อนนะ ก็ลองดูนะครับสำหรับเมนูนี้เมนูง่ายๆเลยทีเดียว ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับท่านไม่มากก็น้อยเมนูอร่อยๆนะครับทำกันได้ง่ายเลยทีเดียวแต่จะใช้เวลานานนิดนึงไหนจะต้องหมักปลาไหนจะต้องเอาปลาไปอบนะครับก็ใช้เวลานานนิดนึงแต่ว่ามันก็เก็บได้นานด้วยนะครับนึกในทางที่ดี อย่าลืมนะครับถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์กันด้วยและต้องขอขอบคุณป.เจริญฟาร์มฟาร์มสตอรี่แล้วก็อาควาช็อปครับที่ร่วมสนับสนุนรายการนำสาระดีๆเมนูดีๆและสำคัญที่สุดพันธุ์ปลาดีๆมาให้เกษตรกรไทยนะครับ สำหรับฟาร์มปลาที่ไหนนะครับอยากได้พันธุ์ปลาเลี้ยงง่ายโตไวกำไรดีติดต่อเข้ามาได้นะครับป.เจริญฟาร์มยินดีให้คำแนะนำยินดีให้คำปรึกษาสำหรับการเลี้ยงปลาต่างๆนะครับ และสำหรับป.เจริญฟาร์มนะครับก็เป็นฟาร์มที่ทันสมัยมีทั้งอุปกรณ์มีทั้งระบบมีทั้งเครื่องมือที่ดีด้วยนะครับแล้วก็ถ้าหากว่าฟาร์มปลาของท่านอยู่ต่างจังหวัดหรือในที่ไหนก็ตามสั่งปลาจากป.เจริญฟาร์มทางฟาร์มก็มีระบบการขนส่งให้อย่างดีรับรองว่าไม่เกิดการเสียหายหรือสุขภาพไม่ดีกับเนื้อปลานะครับอย่าลืมสอบถามรายละเอียดกันนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าขอให้ทุกท่านมีความสุขและก็สุขภาพดีลุงน้ำทำครัวสวัสดีครับ